สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้นางแกมาพูดว่าใครกันนะที่น่าสงสัยมากกว่าลุงพล ใครกันแน่ที่มีพิรุธทำไมเจ้าหน้าที่ถึงพุ่งเป้ามาที่ลุงพล มันก็มีอยู่ว่า เรามองสถานการณ์แล้วชัยพลเนี่ยเหมือนโดนจัดฉากให้เป็นผู้ร้ายนะ เพราะอะไรตั้งแต่แรกที่เห็นมาเลยค่ะ ตั้งแต่แรกที่เห็นมาเลยนะคะ คือแม่ผู้สูญเสียกับลุงเนี่ยจับขึ้น GPS อยู่ด้วยกันแท้ๆ อยู่ที่สวนยางทั้งๆที่ณเวลานั้นเป็นเวลาลูกตัวเองหาย และแม่เคยพูดว่าหากลุงโดนจับเนี่ยพร้อมจะเป็นพยานให้ลุงนะ เนี่ยแล้วพอต่อมาหลังจากนั้นมากลับมาพูดว่าสงสัยลุง พอนักข่าวไปสัมภาษณ์ถามอ้าวทำไมแม่อยู่กับลุงแท้ๆที่สวนยางด้วยกันในเวลาน้องหายทำไมถึงสงสัยลุงล่ะ อ๋อเจ้าหน้าที่สั่งให้พูดค่ะ นี่ไงคะ แล้ววันคัดค้านการประกันแม่ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้สงสัยลุงเจ้าหน้าที่สั่งให้สงสัยแล้วบอกว่าการที่ออกหมายจับลุงเนี่ยก็เจ้าหน้าที่นะคะให้เซ็นก็เลยเซ็นออกหมายจับลุงไม่ได้ตั้งใจนี่แหละค่ะมันเลยกลายเป็นว่าเรารู้ว่าแม่รู้ว่าลุงไม่ผิดแต่เขาทำเนี่ยมีคนสั่งจริงไหมหรือเพราะอะไรนี่แหละค่ะก็เลยรู้ว่าลุงเนี่ยโดนกระทำมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ข้อต่อมาใครกันนะที่น่าสงสัยมากกว่ากันก็คือพ่อพยานปากเอกค่ะพ่อพยานปากเอกนะคะใครก็รู้ว่าคือฉายาของใครนะคะพ่อพยานปากเอกตอนแรกเลยนะคะพูดมาเนี่ยนะคะกี่เดือน8เดือนหรือเปล่านะคะตั้งแต่แรกเลยบอกว่า9โมงเช้า11นาทีไม่เกิน15นาทีฆ่าหญ้าอยู่นะคะฆ่าหญ้าอยู่สวนยางตรงบ้านติดบ้านแล้วลุงพลเนี่ยนะคะก็เจอลุงพลกรีดยางอยู่ก็ได้เดินพูดคุยกันทักทายกันต่อมา3โมงเช้านะคะ9โมงเช้า40นาทีพ่อเดินมาถามน้องถามตัวเองนอนอยู่เปใต้บ้านนี่แหละอยู่บ้านนะคะนอนอยู่แล้วพ่อนะผู้สูญเสียน่ะเดินมาถามว่าเจอน้องชมพู่ไหมน้องชมพู่หายเห็นน้องเดินมาทางนี้ไหมพ่อพยานปากเอกเลยตอบว่าอ๋อไม่เจอลองไปถามลุงพลดูสิลุงพลกรีดยางอยู่ในสวนนี่ค่ะคือตอนแรกเลยนะเป็นไทม์ไลน์ของพ่อพยานปากเอกเอง พอต่อมาพ่อพยานปากเอกนะคะ กลับมาพูดใหม่ค่ะนะคะกลับมาพูดใหม่ พูดใหม่นี่คือหลังจากที่ลุงนะคะมีเรื่องกับนักข่าวแล้ว คือนักข่าวเนี่ยตอนนี้คือไม่ชอบลุงแล้วออกจากกันแล้วเพราะว่า นักข่าวไปเสนอข่าวผิดเสนอข่าวผิดแล้วไม่แก้ลุงก็เลยบอกว่าผมขอปิดวาจาไม่ให้ข่าวกับช่องใหญ่2 เดือนใช่ไหมตั้งแต่นั้นมานักข่าวกับลุงก็ไม่ถูกกันก็เสนอข่าวใส่ร้ายลุงมาตลอดนั่นแหละ แล้วพ่อบอนะคะก็ออกมาพูดใหม่ไทม์ไลน์เก่าเนี่ยไม่เอาเลย นะคะที่พูดมาเนี่ยย้ำนักย้ำหนาว่าจริงชัวร์แน่นอนอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่ลุงบอกว่าผมเจอคุณน่ะ7 โมงเช้านะผมไม่ได้เจอ9นะ9 โมงเช้าเนี่ยผมไม่ได้เจอคุณนะผมเจอคุณ7 โมงเช้าลูกเอาโทรศัพท์มาให้มีเวลาบันทึกไว้พี่ก่องโทรมาตามผมไปซ่อมเครื่องหยอดข้าวก็มีไทม์ไลน์นะคะโทรเข้าโทรออกที่พี่ก่องโทรมาหาลุงกิงและพี่ก่องนะคะก็พูดว่าโทรมาตามลุงกิง7 โมงกิงเนี่ยนี่แหละแล้วลูกก็เดินเอาโทรศัพท์มาให้ลุงที่สวนยางกิงเพราะว่ารอลุงเนี่ยถึง5 นาทีเลยนะกว่าลุงจะได้รับสายเพราะลูกเดินเอาโทรศัพท์ไปให้ที่สวนยางเนี่ยมันตรงประเด็นกับลุงเป๊ะเลยนะคะลุงมีพยานหักล้างต่อมานะคุณมาเปลี่ยนไทม์ไลน์เอาตอนใหม่ว่าเนี่ยพูดที่นี่ที่เดียวที่ช่องอมรินทร์นะ ผมน่ะ ต้มน้ำฆ่าหญ้าอยู่ตอนแรกนะบอกต้มน้ำฆ่าหญ้าอยู่ในห้องครัวไปไปมามาบอกทำกับข้าวในห้องครัว มันก็โล่งแหละ นะโล่งเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่มี อะไรปิดนะไม่มีอะไรบังโล่งตรงนั้นก็เป็นพุ่มหน่อไม้พุ่มก้อนหน่อไม้เนี่ยข้างในมันเป็นโพรงนะเนี่ยอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนตอกหลักปกปกปกตอกหลักวัวหลักควายอ่ะแล้วก็เห็นชายนิรนามเดินเข้าพุ่มนะคะหน่อไม้ต่อหน้าต่อตาข้างในเป็นโพรงนะมันสามารถซ่อนคนได้เลยไปหลบอยู่ได้เลย แต่ไม่ได้เห็นอุ้มเด็กอะไรนะแต่เห็นเดินเข้าไป สักพักหนึ่งผมแงะมา เห็นลุงกรีดยางอยู่ หวังว่าลุงคงจำได้นะ ผมไปคุยเรื่องใหญ่กับลุงในเวลา3 โมงเช้า 3 โมงเช้า 22 นาทีผมไปคุยกับลุงพลเรื่องน้องหายนี่ไงคะมันเลยจับโป๊ะได้ว่าพวกคุณเนี่ยน่าสงสัยมากกว่าลุงเปลี่ยนไทม์ไลน์เปลี่ยนเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณนะคะเคยพูดว่าพ่อมาตามหาน้อง3 โมงเช้า 40 นาทีบอกว่าน้องหายคุณบอกว่าคุณไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยไปถามลุงพลที่สวนยางสิแต่ตอนนี้คุณบอกว่า3 โมงเช้า 22 นาทีเนี่ย คุยกับลุงเรื่องน้องหายเนี่ยทั้งที่ชาวบ้านตอนนั้นยังไม่ได้ประกาศเสียงตามสายเพราะไฟดับแล้วไม่มีใครนะคะมาตามเลยไม่มีใครมาบอกคุณเลยคุณรู้ได้ยังไงนี่แหละค่ะคุณนะคะจึงเป็นผู้นะคะพูดกลับไปกลับมาน่าสงสัยกว่าลุงอีกไทม์ไลน์อันแรกก็เปลี่ยนไป ไม่เอาแล้วเพราะว่ามันย้อนแย้งกับพ่อเพราะคุณบอกว่าพ่อมาตามหาลูก 3:40 น.เนี่ยมันย้อนแย้งกันเพราะว่าพ่อกับมีไทม์ไลน์บอกว่า 3:40 น.ไถนาอยู่นะคะมีพยานว่าไถนาอยู่ รู้ว่าลูกหายตอน 10:20 น.ภรรยาโทรไปบอกมีเวลาในโทรศัพท์ให้ดูได้ว่าภรรยาโทรไปนี่ไงคะพ่อกว่าจะเข้ามาบ้านมันก็ 10:40 น.แล้วคุณพูดผิดคุณเลยมาเปลี่ยนไทม์ไลน์นี่แหละค่ะมันเลยอยากรู้ว่ามันน่าสงสัยมากกว่ากันคือใครแต่ถ้าพ่อนะคะช่องข่าวอมรินทร์ก็เคยพูดว่าพ่อยอมรับว่ามาถามหาลูกตอน9นะคะโมงเช้า40 นาทีกับพ่อบอจริงนั่นถ้าพูดจริงใครที่น่าสงสัยก็พ่อแล้วทำไมพูดไทม์ไลน์กลับไปกลับมาแล้วก็พ่อบอด้วยว่ามีอะไรทำอะไรกันถึงพูดน่าสงสัยแต่ลุงพลเนี่ยพูดตรงประเด็นทุกเวลานะคะแต่พวกคุณ จับเวลาเขาขยับอยู่นั่นแหละทั้งๆที่เขามีพยานรู้เห็น หมดเลยว่าลุงมีนะคะไปทุกที่มีตัวตนพระเป็นพยานทุกคนเป็นพยานรู้เห็นหมดแม้กระทั่งจับขึ้น GPS ก็อยู่กับแม่ผู้สูญเสีย ป้าถอนตาม็อบคุณตาคุณยายก็เห็นเนี่ยนะเขามีตัวตนข้อต่อมาเลยเป็นอะไรที่น่าสงสัยมากเพราะอะไรสองคนนี่แหละค่ะพูดไทม์ไลน์ผิดกลับไปกลับมานะคะจริงๆแล้วที่น่าสงสัยมากคือสองคนนี้เพราะว่าพี่ดอนธนกฤตก็บอกว่าเจอพ่อบนถนนนะไม่ได้เจอที่ทุ่งนาพ่อก็บอกว่าเจอพี่ดอนอยู่ทุ่งนาเนี่ยก็น่าสงสัยอีกพูดกลับไปกลับมาใครกันแน่ที่น่าสงสัย นะคะใครกันแน่ที่น่าสงสัยทำไมต้องจ้องใส่ร้ายลุงนะคะแล้วพ่อพยานปากเอกด้วยพูด2 ครั้ง3 ครั้งก็ไม่ตรงกันแล้วยังมาเปลี่ยนไทม์ไลน์การพูดอีกอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอคะ สำหรับคลิปนี้นะคะนางฝากให้นะคะเจ้าหน้าที่ดูดีๆค่ะนะคะเพราะนะคะลุงโดนจัดฉากแน่นอนเสื้อสีส้มอ้าวก็เคยมีเสื้อสีส้ม ตั้งแต่น้องหายนะคะหาจนนะคะทุกคนก็พูดนะคะพี่สมบัติก็พูดว่าในพื้นที่แถวใกล้ๆบ้านสวนยางพุ่มหน่อไม้กอหน่อไม้ทุกที่ไม่ว่าใกล้บ้านใครหาหมดแล้วค่ะในวันที่11หาจนพิกัดนั้นนะคะวันที่12ก็หาอีกทั้งงมในน้ำก็งมในน้ำหาหาหมดแล้วแต่อยู่ดีๆนะคะมาเจอเสื้อสีส้มเหมือนเอามาจัดฉากเอามายัดไว้เพราะว่ามีคนออกมายอมรับนะคะว่าเป็นเสื้อตัวเองเพราะลุงไม่มีเสื้อสีส้มนั่นเองมันเหมือนจัดฉากจะเอาลุงพลแต่แรกแล้วหลายอย่างที่น่าสงสัยนะคะเป็นเสื้อผมเองอ่ะผมมาหาหน่อไม้ปีที่แล้วมันคันผมเลยพาดไว้ตรงกอหน่อไม้สงสัยฝนฟ้ามา น้ำพัดเข้าไปยัดอยู่ใต้ขอนไม้ยัดแบบไม่มีอะไรกบเลยนะคะและไม่เปื้อนดูในข่าวเลยค่ะถ้านะคะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะดินมันก็ต้องนะคะเปื้อนโคลนแล้วค่ะเสื้อก็ต้องโดนปวกกินเปื่อยไปแล้วค่ะนะคะต้องมีรูและสกปรกดำแต่อันนี้มองออกเลยเสื้อยังสีส้มสวยอยู่เลยนะคะไม่มีดินกบดินเกาะถ้าน้ำพัดน่ะดินมันจะเกาะจนเป็นเหมือนสีขี้โคลนค่ะนี่แหละค่ะเลยรู้ว่าทุกคนพยายามจัดฉากเอาลุงแม้กระทั่งรถแมคโครก็ย้ายหลุมแล้วก็ยังชวนเพื่อนนะคะมาพูดว่าเจอรถแมคโครเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เห็นแต่คนนี้นั่นนางแตงไทยชวนให้พูดให้โกหกเนี่ยค่ะมันมีหลายอย่างแล้วกลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มญาติพี่น้องกันกับพ่อพยานปากเอกทั้งหมดเลย มันใครกันแน่ที่น่าสงสัยฝากให้คิดนะคะว่ามีคนที่น่าสงสัยมากกว่าลุงพลอีกเพราะลุงพลนะคะเขามีไทม์ไลน์ ยังไม่พอพ่อพยานปากเอกบอกว่าเนี่ยชายนิรนามคนนี้นะ มีป้านะคะป้าคนเนี้ยเห็นอยู่นะคะป้าที่เป็นพยานให้ด้วยกันเนี่ยเห็นอยู่ตอนบ่ายโมงคนเดียวกันนี่เลยไปยืนอยู่บนเขา เนี่ยชายนิรนามคนเดียวกันเนี่ยวันที่11เนี่ยผมเห็นตอนเช้าแต่คุณป้าเห็นตอนบ่ายโมงตอนบ่ายโมงนะคะลุงมีไทม์ไลน์ไปส่งพระอาจารย์แล้วปัดกวาดเดินวัดกวาดทำความสะอาดกุฏิกับนะคะป้าถอนตาม็อบภรรยาตัวเองพระเป็นพยานได้ไทม์ไลน์นี้ตาม็อบพูดว่านะคะตอนกลับมาเนี่ยพากันไปซื้ออาหารซื้อปลาซื้อเงาะนะซื้ออาหารเสร็จแล้วค่อยพากันกลับมาบ้านกว่าจะมาถึงบ้านบ่าย3 โมงได้แล้วมาทำอาหารเย็นกันกินกันกินอาหารเสร็จแล้วก็เป็น4 โมงเย็นจึงแยกย้ายกันแล้วก็พากันไปตามหาน้องชมพู่ซึ่งไทม์ไลน์ลุงพลนะคะลุงพลก็กลับมาบ้านแล้วมานอนพักนิดหน่อยแล้วไปตามหาน้องเนี่ยไปกับเพื่อนมีพยานนะคะมีกลุ่มของลุงที่เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่วันนั้นมาลุงไปไหนมาไหนก็มีนักข่าวตามติดชีวิตลุงตลอดไม่ว่าจะไปหาร่างทรงหรือไปตามหาน้องวันที่เจอน้องนักข่าวก็ตามไปด้วยทุกช็อตแล้วจะเป็นลุงพลไปจัดฉากตอนไหนฝากให้คิดนะคะมีคนที่น่าสงสัยมากกว่าลุงอีกค่ะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No.